ครับ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องเลาะมาหาหน่อไม้อีกแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานเอาไปย้ายไผ่เพิ่นก็เฮ็ดหน่อไม้ขวดหน่อไม้ส้มแหน่แกงกินแหน่ก็เบิดแล้วครับพี่น้องเอาบ่หลายบาทนี่บ่าวเตอมาแต่ทำการทำงานครับ เพิ่นก็อยากกินแกงหน่อไม้สดๆอ่อนๆใหม่ๆจังว่าพาเพิ่นมาหาลองเบิ่งได้ยามมานำครับพี่น้องจักสิซ้ำใดมื้อนี้ ไปครับถ้าติดตามนำบ่าวไก่มื้อนี้เฮาสิมาหน่อไม้บ่สิพอได้กอได้แกงบ่ถ้าติดตามนำบ่าวไก่ครับผมก็สิพาเลาะๆออกไปนี่แหละครับพี่น้อง บ่าวเตอเพิ่นก็พอจะมาแต่เฮ็ดงานมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากกิน แกงหน่อไม้ใหม่ๆสดๆหรือพาเพิ่น เลาะลองเบิ่งพี่น้องหมุนไปนำมื้อนี้ล่ะครับ มันหาได้พอแกงเขาจังใดจังใดยังถ่าติดตามเบิ่งครับผม ผู้หุ่นนอนนะนอนต่ำๆเห็นไหม หุ่นบ่าวเตอเห็นนะครับพี่น้องว่าก็สิขอเอาน้ำจากสันเด้อ หุ่นครับ หุ่นท่ากอกองลงมาแล้วก่อนเอาแต่นอนนี่ล่ะฝนก็สิตกแล้วพี่น้องโอ้ยพุ่นละล่ะ ฝนตกกี่หลีพี่น้องผมบาดนี่ โอ้ยว่าแต่มาหอด นี่ขึ้นขึ้นเหี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นเขาในป่าก่อนพี่น้องเขารีฝนเท่าก่อน พุ่น
ท่านนี่เฮ็ดหยังอยู่
ว่านี่เฮ็ดหยังฝนตกค่ำมาล่ะโอ้ย ไปครับเขามองรีซะก่อนพี่น้องผม ครับนอนนึงพี่น้องผม บ่าวเตยทั้งสมุนไปเอาครับ มา ต้มพริกกับแก้วครับ ไปครับติดตามกันอีก นี่ครับพี่น้องนอนนึง อยู่ในเพิ่นครับ อ่ะทกแห้งๆปวด เออนานออกมาแล้วครับเนี่ยมันลงกลางกอเด้ เสี้ยนกอหน่อไม้เก่าตัวครับบ่าวเตอออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปใส่กับบ่มุมบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็อยากกินของป่าของดงอยู่บ้านเฮา อ่า ฝนก็รินเด้ครับพี่น้องผม พุ่นบ่าวเตอพุ่น นี่เอาอยู่อันกอนั่นแดงๆอยู่ไปไปเบิ่งครับ ว้ายพี่น้องผมฝนก็ตกครับบาดนี่ อยากให้พี่น้องเบิ่งก็อยากให้ ตอนออกมาฝนหมดบ่มีทำท่าว่าสิตกเลยครับพี่น้อง นะลงมาแล้วครับเข้ากลางกออีกแล้ว บ่คิดว่าสิฝนสิตกก่อนออกมาคือจังธรรมดาอยู่ครับบัดพอออกมาฮอดแล้วจักอื้อๆมาทางใด ไปครับไปเอาข้างในพุ่น
ลบพูดลบ
หลบฝนไปนำก่อนพี่น้องผม นี่ครับนี่ บ่าวเจอเพิ่นจกเอา ก็พอดีเด้ พร นำ ได้แล้วบ่ อ่าได้แล้วครับเดี๋ยวถ้าติดตามกันดีครับ ก่อนออกครับพี่น้องผม โอ้ยฝนก็ตกครับพี่น้อง ฝนก็ตกครับ อืม อืม นะครับผลเบ้าเตอร์ก่อขวกขวกอยู่พี่น้องผม ก่อนะครับเห็นไหม อ่า ฝนก็ตกพ่อฝน ก่อนไปน้ำครับ ไปครับถ้าติดตามมึงอีกพี่น้องผม ตอนนี้นั่งหลบฝนอยู่ใต้เงาไผ่พี่น้องผม นี่ครับเงาไผ่หน้าหนา ฝนตกข้างนอกครับพี่น้อง บ่าวเตอนั่งเจ้าคออยู่นี่ ฝนละครับพี่น้องฝนตก โอ้ยว่าสิบ่ตกได้พี่น้อง มาฮอดคือจังก็ธรรมดาอยู่ มาฮอดตกบึมๆลงมาข้าวดึงข้าวเดียวพี่น้องผมจะสิถ่ายทำให้พี่น้องผมได้เบิ่งทำดนทำใด หน่อไม้ก็มีพอได้กออยู่ครับผมบ่าวเตอก็ไปกอมาบางหันตากฝนไปกอมา บ่าวไก่ก็ดีอยู่ใต้ เงาไผ่นะครับ เงาไผ่แค่แม่ซีนินก็มาครับซีนิน มากับซีนินครับฝนก็ตกพี่น้องผม ก็ไข่เนี่ยฝ่าบ่ห้องพี่น้อง เดี๋ยวสำนีสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันฝนตกเช้าเดี๋ยวก็จังว่ากันไหมครับหรือจังไดจังถาติดตามชมกันครับผม ครับผมฝนก็เช้า อ่อนมาเนี่ยล่ะ
เหยียบเบ้าตา
ฝนก็ค่อยเศร้าค่อยเอียนมา ก็ออกย่างลุยต่อครับ ลุยหาหน่อไม้ต่อก่อนเพิ่นสิมาอีกยกที่สองขอสูงๆ เออปวด โอ้ย มันคือบ่ลงล่ะ โอ้ยบ่ได้เขาบอกมันหน้าหัวใหญ่ไปเอาหน่อไม้ไป หน่อไปไปเอาหน่อไม้มันท่าดอก <laughs> บ่ได้พี่น้องมันเป็นหน่อบ่งามบ่ได้ดอกแต่ว่าหันบ่าวเตือมันไปเกาะซื่อๆไปครับ โอ้ยพี่น้องครับเงานั่นพี่น้อง
อีสาย
พูดล่ะพี่น้องล่ะ
ย่างลงไปไปที่เพียงข้อบับ
ย่างลงไปปฏิเพียงข้อซะล่ะ ลุยน้ำครับลุยน้ำบ่าวเตอลุยแล้วครับ พูดพี่น้องผม เอาแต่นอใหญ่ก็ได้นอสองสามนอหันนอกนั้นหลายนอครับแหนงขึ้นหลายนอ แต่ก็ให้เพิ่นเอาตั้งแต่นอใหญ่พี่น้องผม โอ้ยเป็นแดงๆอยู่เงานี่ พูดบ่าวเตอเดขึ้นไว้แล้วครับ มันสิขึ้นมันสิอันนั้นบ่ล่ะคือบ่ก่อสูงกว่าหันก่อพูนพุ่นเออก่อก่อเลยอันไม้ตัวนั้นมา เออนั่นละนานแม่นว่าลงแท้ๆบ่เหลือกลัว หาลายใหม่ครับก่อยากอยู่เด้พี่น้องก่อหน่อไม้ ก็บ่แม่นว่าเห็นก่ออวดอวดเอาอวดเอาสิอันนั้นเด้ครับหาลายมันคือกัน นะ โดนนะครับ ตามโลด อย่าดึกมาดิ เออเอาแต่หน่อเดียวก็ได้ปะ เอาแต่หน่อใหญ่ครับ ฮะ บ่าวเตอร์สินำบ่อีกครับบ่าวเตอร์บ่ยอมพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยวสูงแล้วเด้ล่ะมีหน่อใหญ่อีกอยู่บ่ บ่าวเตอร์กำลัง นำไปแล้วครับหุ่นหุ่นน้ำเพิ่นหุ่น นะครับ นั่น ลุยน้ำครับมองนี่เป็นบุงเป็นท่ามพี่น้อง ย่ามบ่าวไก่มาเฮ็ดเผิงท่ามก็มาแถวนี่ ลุยน้ำลุยโคตรมาแถวนี่ หอดย่ามเพิ่น เป็นบุงเป็นถ้ำครับ ไปลุกขึ้นมาซะก่อน มันสิเปียกไว้โพด นะครับ หาหน่อไม้ครับพี่น้อง ไปครับถ้าติดตามกันอีก สองหนอครับเมื่อกี้นี่ เจ้าหนองามๆครับพี่น้อง เป็นหน่อไม้ป่าครับ อุ้ย มาซับเอาใหญ่แท้ ไว้ ไว้ยังสี่ก็มี ฟันให้ไป บ่าวเตอซับครับ ปาดถูมาเฮ็ดรุนแรงแท้ ปาดถู อันตรายอันตรายอันตราย อันตรายอันตราย อ่า มา ไปครับหากันอีก มือนี้เอายามใหม่เลยครับพี่น้อง เอายามที่ใหญ่กว่าเก่าท่านว่าเพิ่นสิได้ ติดตามกันอีกครับ ตามล่าหาหน่อไม้ ฟังทางนั้นเพิ่นหาครับพี่น้อง บ่ค่อยมี อันนี้ฝนตกมาน้ำน้ำบุง น้ำท่ามเฮา มันก็ท่วมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวน้ำซีก็มาแล้วบ่าวไก่ก็สิได้หาปูหาปลาแต่ว่าบ่าวเตอดีครับพี่น้อง บ่ได้มาหาน้ำดอกปีนี่เพิ่นไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ หาเงินหาทองเพิ่น บ่าวไก่ก็สิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้ซ้ำได้ละน้องเฮียเฮ็ดเวียกผู้เดียวเนาะพี่น้องผม นี่แต่ บักกระดันโดนหลายอยู่เลยครับ แม่นเบิดครับต้นบักกระดันแถวนั้น ไปตามบ่าวเตอไปครับ นี่ครับมาหนึ่ง นั่น โอ้ฟังเสียงดังมวนให้เลยครับกอหน่อไม้นี่วัดวัด บ่องเพิ่นหากระโปะโปะ กอกมา ลูกกอกมาเอาโลด พูน ไปครับติดตามชมกันอีกเอา ลงแล้วครับอีกหน่อหนึง ว้าอันนี้ก็ใหญ่คือกัน มามาสิค้อนบาทนี่ ขั้นคอกับของบ่ งามงามครับ นี่ครับพี่น้องบ่าวเตือไปเขาไปก้อมาของมันนี่ เพิ่นเขาไปก้อกอในเพิ่นครับอ่ะที่แม่ละเดี๋ยวว่านี่ค้อน นั่นถึงเอาหน้างอนี่นะสูงสูงคุณอันนึง คุณครับสูงสูงคุณ เอาไก่มาสิทางเอา ก็น้อยน้อยนี่ ครับ ก็ตามพวดมันแข็ง ฮึบเออจักทะเลทอนหันพอเตือเอาผ้าเขาไปฟันเอานอนน่ะ ใส่เลย นะครับ เป็นหน่อไม้ป่าครับ หน่อไม้น้ำหน่อไม้ป่า นาน ฟันออกใส่ยำ <coughs> เอามากับคอนออกพี่น้องมันจังบ่แท่งถุง อีกจังหนึ่งมันจังบ่หนักครับ โอ้ คอนยาวแต่ตัวนี้ คอนคอเทิงเออ เออ ขอให้ผมแม่นตันคอนี่ติยังเออตะถือคอปมือนั่นเออเออนั่นล่ะตันคอไว้ม้วนนั้นบ่ได้ดอกมันแข็งเออ อันเดียว นั่น พี่น้องครับหาข้าวเดี๋ยวพี่น้องละว่างั้นฝนตกก่อนซื่อๆครับนี่ งานฝนตกก่อนซื่อๆเดี๋ยวเขาห่ม ไปครับถามมึงอีก ครับผมสอง หนอหย่อนครับ นี่ไกลๆบอเตือก่อนไม่ที่ทั้งสวง โอ้ยเงาแสงพี่น้องผม หย่อนแสงอู้เนอะ ขอตำๆตีนสีร้อยเข้าไป เกิด เข่ากลางกอไว้ไปพี่น้องผมกันกอบ่ถือไล่เรียนรึดเข้าโลด ทกออกมาซกซกออกมา รึดรึด นี่ดีครับ น่า อีกหนึ่งนออีกหนึ่งนอยังค่าอยู่หันครับพี่น้อง อยู่ถึงคนครับนี่นองามๆครับ เป็นหน่อไม้ป่า หาอยากหากินครับอีสานบ้านบ่าวไก่ บ่าวเตอเพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็อยากกินแกงหน่อไม้ หาใหม่ๆไปแกง ก็จะมีรส หึ่นจักหน่อยบ้านเฮาเอิ้นหึ่นเนาะมันก็สิว่าแนวใดล่ะผมก็ คืนๆขมๆหึ่นๆบ่ <laughs> มันก็สิมีรสฝาดๆหึ่นๆจักหน่อยก็ต้มออกก็จืดบาดก็แซ่บ แกงแซ่บ เอาได้บ่ บ่ได้ก็บ่เอาบ่ได้ก็บ่เอาบ่ได้ก็มาขอเอานอนี่อ่ะสินินเฮาหยังเนาะ จัง บ่เอาบ่ได้ก็บ่เอาเนี่ยเอาขอเอานอนี่ นี่ ครับนี่ โอ้ยเอาเสียงพ่อลูกพี่น้องผม นั่นละเออเกาะลงมาเลย อืมฮึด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 นี่ มาเก็บหาเล่มไปน้ำมันนี่แหละครับพี่น้องผมพอสีพอได้อยู่ดอก ไปครับติดตามกันอีก เขากลางกอบ่ เดมือเอาได้บ่ คันบ่ถือลายมันเด่นเขากลางกอกับรถตัว หน่อไม้ นู่นขุนบ้าเตื้อขุนนอนง่ายเติบอยู่ขุนป้อน ขั้นคอขึ้นไปนี่นี่ อยู่เทิงมัน นั่นน่ะนอนนั่นนั่นในในไหน ครับพี่น้องขุนอยู่ในในพูนขุนครับ เดี๋ยวให้บ่าวเตื้อเข้าไปย่อง บ่าวไก่สิคอนหน่อไม้นอน เฮ็ดเบิดกะหาหน่อไม้ หน่อไม้เบิดก็พอดีหาปลา <laughs> บ่าวเจอทำทานะครับพี่น้อง โอ้ยเงาแสงครับ แนว หักเรียบร้อยลงแล้ว นี่อีกนอหนึ่งสั้นๆเอาได้บ่ตัวมันหักแล้วนะ มันเออป้อนก็เอาอีกไง นี่สองบ่นี่ หาหน่อไม้ไปครับตามติดตามกันอีก ครับพี่น้องสอง หนอหนอหนึ่งตั้งอยู่นอกคุณครับเธอเรืออยู่นอกคุณครับ เดี๋ยวให้เบาเตอเขาไปเอาครับ เอาไก่สิคอนข้างนอกถาเพิ่น แนวเพิ่นอยากไก่เพิ่นบูเขาตัวเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นยอง อ่า โอ้โหฟังเสียงครับ กวดโดด พี่น้องฟังทีก็มี หักแล้วครับหักแล้ว หักได้บ่เบิ่งมือเด้นั่นสองโอ้มีแต่นอบอกไง สองนออีกนอหนึ่งอยู่ฝั่งทางนอกๆทางพี่ นั่น สองนอ อืมอืม โอ้ เรียบร้อย เงานี่ได้สามบ่หรือสี่บ่ อืม พอได้พอมีอยู่ครับพี่น้องผมมาหาเด้อทางบ้านบ่ไกลพอได้หน่อไม้ส้มอยู่เลยครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ถ้ากินยามแลงเนาะครับเนาะ น่า ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่บ่เตอ เออสีเนาะครับ สีเนาะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ตัวนี้มันอ่อนอยู่เลยครับพี่น้องบ่าวเตอเพิ่นฮักแบบว่ามันอยู่ในก็ฮักบ่ได้นะครับ นี่ นี่ ตัวนี้มันอ่อนอันนั้นครับพี่น้องผมเด้อบ่กล้าเฮ็ดให้เบิ่ง ตัวนี้ก็น่าจะต้มก็ได้อยู่ครับนี่มองนี่จังซี่มัน ก็งามเหมือนกันครับนี่ ปาดเอาตัวนี้อ่อนครับตัวนี้ ส่วนนี้ก็อ่อนได้คือกันแต่ว่าบ่ไก่บ่เอาครับนักพี่น้อง หน่อไม้บ่อึดเอาแต่มวนมันใส่ได้ดีๆงามๆ นี่ครับ คือกันครับมองนี่ ไปครับเข้าไปอีกนี่กอนี่ก็มีพี่น้องผมทั้งหลังนี่ครับ เข้าไปเคาะแล้วครับ เคาะมาแล้ว นอนนี่สิใหญ่อยู่จักฟังเสียงกวดรถ หน่อไม้กำลังจะขึ้นเหี่ยวหลังจากเพิ่นเป็นหน่อ แล้วเพิ่นก็ขึ้นเหี่ยวสูงๆเฮาก็มาเกาะเอาครับพี่น้องบ่ได้เอาเสียมมาดอก มาเกาะเอา เหี่ยวเพิ่น เอาแต่ไปย่ำหน่อไม้ส้มเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หรือก็เอาไปต้ม แล้วก็ผัดใส่ไข่ ผัดใส่หมูแกงจืดจังซี่ก็ได้นะครับพี่น้องสำหรับหน่อไม้ป่าเฮา ติดตามรับชมกันดีครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผมพุ่นล่ะขึ้นเหี่ยวเบิดครับ หลายหนึ่งพี่น้องสากลากเลย แต่ว่าก็มีแต่หน่อน้อยๆครับบ่เอาพี่น้อง หาเบิ่งหน่อใหญ่ๆตัวนี้คันเฮาเอาก็ได้เด้พี่น้อง เอาไปปอกแล้วก็ ต้ม กินกับน้ำพริกกับแจ่วปลาแดกแจ่ว แมงดาเฮานี่แซ่บคือกันครับ นี่หน่อนี่ตำๆนี่ครับพี่น้องผม ยังก่อหัวใหญ่ หึ บ่าวเตอพอยังเนาะ บ่าวไก่ฮักอันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำบ่าวเตอครับ บ่าวเตอพอน้ำไม้ใหญ่ครับพี่น้องพุ่น ขึ้นเหี่ยวใหญ่เลยครับพุ่นนอน ดึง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 เออ โอ้เข่ากลางก่อใครเนี่ยจะบ่เข่ากลาง ออกมาอยู่ นี่โอ้นอนี่ เบิ่งสิล่ะพี่น้องผม นอหน่อยนอใหญ่ปนกันครับ ไปครับถ้ารับชมกันอีก ครับน้องหนึ่งนี่หน่อย อืมอืม <laughs> นั่น
โอ้ย
จังสันนิดว่าเข้ากลางกอกลับรถเด้ ว่าแต่อวยหัวใดเท่านะ ไหลเข้ากลางกอรถนี่หักออกเบิ่ง เอ้ยอ่ะเดี๋ยวมันจะว่าไกลกับจังสิไปคอดอีกทีนึงครับ ถ้าติดตามกันอีกครับผม เอาอยู่บ่นอนโอ้ยบ่มันขึ้นยาวล่ะมันหลวม บ่เตือพอทำไมใหญ่อีกแล้วครับ ตัวนี้เป็นนอครับเพิ่นขึ้นทางใดๆเพิ่นกำลังถางเข้าไปครับ เบิ่งมือเด้มือบาดเด้ มันครับตั้งจุกุอยู่หั่น อยู่น้ำปลายผ้าเพิ่นครับบ่ใกล้เขาบ่ได้พี่น้องผม ยิ่งแต่น้ำ ข้างในปะเออเรียบร้อย นี่ นี่เป็นนอครับ แกะออก โอ้ สวยๆครับพี่น้องผม หน่อใหม่สวยๆเลยครับไปครับติดตามกันอีก เข้าไปก่ออีกแล้วครับ นั่นละนอไหนๆนั่นเห็นมัน เกาะมันลงมา เพื่อจะเอาไปต้ม น่ารึด นี่นอนองนี่เอาน้ำเนี่ยหัวนี่ นี่คือจังซื้ออวบๆอยู่ตัวนี้เอออยู่ซื้อปลายแสนี่ละ เออ กึบ สอง น่าไปครับติดตามกันอีกพี่น้องผม นี่นอนนี่งามๆเลยครับพี่น้อง อ๋อล้องๆอยู่นี่ เป็นนอแน่นกับแกงแซ่บครับ สับจูบอุ้ยหัวมาเสียวงา
เออ
ก็สับเนี่ยอะไรมาเด่นเข้าไปในเถอะ เสียวไงวะเนี่ย เรียบร้อยไปครับ นี่ครับพี่น้อง สองเนาะ นอเตอร์กำลังสิงัดครับหาลายอยู่พี่น้อง อวด นี่ นี่เฮ้ยอวยหนาเข้าไปอีกแล้ว บางเทื่ออัน
หาย
บางเทื่อกันทั้งทั้งหลังคนเด่นมา บานมาถึงน้ำก็ เด่นลบเข้าไปอีก หัวก็เลยเสียบเข้าไปคุณครับนอหนึ่งอยู่ทั้งๆอยู่ข้างๆกันครับ แดงๆครับน้อยใหญ่อยู่ เหลืองๆอยู่ในในอยู่ครับพี่น้องผม นี่ อ่ะขอไหมว่าเถอะนำมันเข้าไป แนวเพิ่นอยากให้เพิ่นกอแล้วครับพี่น้องเนาะออกกำลังจังน้อยมันจังแสบหน่อไม้ หาเองออกกำลังเองก็แกงนี่แสบแล้วครับบาดฮื้อนี่ออกมาแล้วครับ น่า เรียบร้อยอีกหนึ่งหน่อ สวยๆหน่อนี่แบบแดง สีสันสดใส ไปครับติดตามกันอีก ไปครับพี่น้องพ่อแล้วครับพ่อกินแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวจังไป เบิ่งสรุปรายได้กันครับว่ามื้อนี้บ่ไก่ได้แกงใหญ่บ่หน่อไม้ หลายอยู่ครับพี่น้อง ขี้ข้านลอดข้านหมุนครับเอาทำพ่อกินก็ออกเมื่อ เอาทำพ่อได้อยากได้กินอยากเขาก็มาหาก็เอาพี่น้อง เอาไปไว้หลายหลายกัดบ่มีหม่องไว้บ่มีหม่องเก็บ เออกล่องกระสั้นดึกดักดึกดักไปละ มากับบ่าวเตอร์ครับ มืออื่นมือหื้อบ่าวเตอร์กับเมื่อไปเหตุการณ์เหตุงานให้เก่าพี่น้อง ลบขึ้นมาก็อยากกินอาหารบ้านเฮา ของป่าของดง ไปครับ มาหอนี่มาพอนอหนึ่งพี่น้องบ่าวเตอร์กำลังย่องครับพุ่นเฮ้ย สั้นๆจังหน่อยเพิ่นกันนะหัวไปทางไหน เฮ้ย หัวไก่เก่า เฮ้ยเฮ้ยไหลลงพุ่นล่ะ เออไปก่อทางนั้นสิได้อยู่ว่าจักมัน ฮะ มันน่าจะได้ นอใหญ่อยู่ครับพี่น้อง มันไหลลงฝั่งทางนี่ เดี๋ยวเบาเตือแล้วไปกอดักลงมา ไหลลงมาแล้วครับ ไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้วไหลลงมาแล้ว หอดใส่ล่ะ หอดต่ำๆพี่ น่านดังบบรวด ได้อีกหน่อยนึงครับ ลังนอกับคอนมาจากในป่าผมครับจังโมนัก คือจังสิเอากับคอนออกพี่น้องผม นี่ ครับ นอนี่เอากับคอนออกพี่น้องบ่เอา นี่เอาสั้นๆครับ นี่พี่น้องผม พอได้อยู่ครับ เกะออก เอาไปไล่กันหนักเด้พี่น้อง โอ้ย อ๋อ หลายเตือพี่น้องผม ครับผมพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมมีหลายครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะกับบ่าวเตอนะครับมื้อนี้บ่าวเตอเพิ่นอยากก็เลยพาเพิ่นมานะครับมื้อวานนี้บ่าวไก่ก็หาไป กะยายไผ่ก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มแหน่ต้มแหน่เฮ็ดแนวกินแหน่แกงแหน่ก็เบิดล่ะครับพี่น้องก็เลยเอาใหม่ บ่าวเตอเพิ่นอยากก็มาหาให้เพิ่นครับพุ่นล่ะพี่น้องข้าวเดียว พอได้อยากได้กินอยู่ครับอันเบิดก็มาหาอ้าวพี่น้อง ครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมมีหลายที่ติดตามรับชมบ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ตลอดเสมอมานะครับ บ่ว่าแต่พี่น้องอยู่ทางกวางทางไกลอยู่ทางเมืองนอกเมืองนา ทางสปปลาว เอฟ ซี ตอนนกเขาใหญ่ ก็อย่าท่านเฝ้าถิ่มบ่าวไก่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่แล้วจาก หาปูหาปลาแล้วจากหาหน่อไม้ซะก่อนพี่น้องหาเห็ดหานี่สักไว้ถ้ากินซะก่อนบัดนั้นเฮาจังว่ากันใหม่ นกเขาบ่าวไก่ก็หาวอยู่ครับขันอยู่ขันทุกมื้อล่ะครับพี่น้องแต่ว่านกป่าทางบ้านบ่าวไก่เพิ่นบ่หาวนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าเป็นดง เพิ่นก็เลยบ่ค่อยหาวถึงว่าถือฝนแน่ก็ยิ่งบ่บ่ค่อยซ่าขันเลยครับพี่น้องบ่ค่อยหัวซ่าเลยบ่าวไก่ก็บ่ได้ออกไปเลาะต่อทางกวางทางไกลนะครับบ่าวไก่บ่มี รถบ่มียานพาหนะพาไปมีแต่รถห่างๆครับพอได้ขี่ไปขี่มาน้ำแถวนี่ ครับผมจังไดก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมมีหลายเด้อครับที่บ่ถิ่มบ่ปาบ่าวไก่สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอบคุณพี่น้องผมมีหลายที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่คลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปหาหยังไปเฮ็ดหยังฝากพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปครับพี่น้องคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังถ้าเจอกันไหมครับผมบ๊ายบาย